อ่ะ มาเริ่มทำ delay กันครับ อย่างแรกก็สร้าง สร้าง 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 เอานี่แล้วกันผม เอา delay หิมะออกมาจากด่านนี้ แล้วก็ดึงหิมะเข้าไป เออ มันชื่อหิมะตรงนี้ แล้วก็เอาจุด pivot มันออกมาตัวหนึ่ง entity pivot pivot เฉยๆก็พอละ เลื่อนมาไว้ตรงนี้ จะให้ pivot ตัวนี้เรียกหิมะตัวนี้มาใช้ ไปที่ use script use script use script โอเค พอได้ use script มาก็ เดี๋ยวผมขอไปดูนี่ผมก่อนนะครับ global update compare bool transfer delay โอเค เราก็ไป new ของเราเลย อย่างแรกก็ global update global update มันจะอัปเดตออกมาต่อเนื่องตลอด แล้วก็ต่อด้วย compare bool compare bool ใส่ compare bool มาตัวแรก ตัวนี้ก็เอา create variable มันออกมาอันนึง แล้วก็ตั้งชื่อมันหน่อย ชื่อ test เปลี่ยนจาก false ให้มันเป็น true โดยติ๊กจุดที่ value แล้วก็ต่อด้วย spam prefab spawn n prefab
มันเป็นของดาว
ลากใส่ ตัวแรก prefab name ชื่อตัวนี้นะครับ ชื่อที่อยู่ result ที่เราตั้งไว้ก็ snow แล้วก็ลากจุด pivot เนี่ย จุด pivot ตัวที่ 2 ใส่ pivot ปุ๊บ ตัวนี้ก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ตัวนี้ test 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 snow <coughs> พอตัวนี้ก็เป็น create variable ออกมา link variable อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ตั้งชื่อมัน tt เศร้าครับ save ชื่อว่า test แล้วกัน test snow no อย่าไปนั่นมันนะครับ รอสักครู่ หลังจากเซฟเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปดูการทำงานของมันดีกว่า ตัวนี้ add pivot เข้ามา เออ แต่ตัวนี้ใส่ rigid body ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ box collider ให้มัน ผมใส่ไปแล้ว ผมก็จะ add มันเข้ามา add component ที่มา pivot ตัวนี้ ตัวที่สร้างไว้ก็ไม่ใช่ โอ้อ้าวกำ use script graph snow test ดูนะครับ มันจะเข้ามาไหม เห็นไหมครับ มันก็จะออกมาแบบนี้ มันออกมาเยอะมาก ซึ่งเราไม่ได้กำหนดทิศทางของมัน พอได้ โอเค เราก็จะพอได้แล้วเราก็ไปแก้ไขให้มันมีทิศทางโดยการ add float ให้มันวิ่งออกไปสักที่หนึ่งก็แล้วกัน เอา add force 2D มาครับ add force 2D พอใส่ add force 2D ก็ ให้มันไปในแกนไหน แกน x ลบ x สัก 200 แล้วก็เซฟ พอเซฟเสร็จแล้วก็ลอง play ดู อ้าวกำ <laughs> มันก็จะกระจายออกแบบนี้ เอ้ย งั้นเอา add force ไว้ก่อน เพราะผมไม่ได้ random ให้ไปในแกนนั้นครับ อ๋อ ต้องใส่นี่ด้วย ลืม ว่าอยู่แม่งเอ้ย เซฟก่อนนะครับ พอเซฟเสร็จแล้วลองเปิดดู เห็นไหมมันก็จะพุ่งไปในแกน x ลบ200 โอเค พอมันออกเยอะเกินไป เราก็จะใส่ delay ให้มันนะครับ delay ของมันชื่ออะไรนอผมจำไม่ได้ ไปดูก่อน
เรียนแบบนี้นี่เอาไปสับสนได้
set bool นะครับ เอา set bool เข้ามาเป็นตัวกำหนด ทำให้มันจาก true เป็น false set bool โอ้ set bool set bool ตัวนี้ก็ เข้าที่แรกมันจะเป็น false เอ้า ผิดแล้ว เที่ยทำผิดที่ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ลบทิ้งแล้วก็ไปที่
ตรง นั้นเลยก็ตาหลอดตลอดนะเวลาส่วน
test node ผมทำผิดที่ use script ครับ
เคย
มาตัวนี้แล้วก็ false
ทำ แม่งเรียกรู้เรื่อง
false แล้วตัวนี้ก็ copy node ตัวไอ้
เขาทำ
compare bool ตัวนี้มานะครับ ให้มันเป็น true ตัวเดียวกัน
อะไรนะ อยากจะลงปีไฟไม่รู้
แล้วก็มาอย่างนี้ก็เอา delay เข้ามานะครับ delay
ไม่หรอก
delay ตัว e นะครับ ผมผิด
มันไม่
ใส่ delay เข้าไปแล้วก็ ตัวนี้ก็ เอาเข้า in
ไปยัง ฮะ
<coughs> แล้วก็
ยังไม่มา
set bool ตัวนี้ก็ก๊อปมาอีกอันหนึ่งครับ
จ่ายแล้ว จ่ายไหม
after delay เอาจาก after delay เป็น true ตัวนี้ก็เชื่อม node ให้มันด้วย
ไม่อยู่นี่ก่อน
เชื่อม node ให้มันด้วย ตัวนี้ก็เป็น false ของมันถูกแล้ว duration นะครับ ตัวนี้สำคัญเลย ค่ายิ่งเยอะมันก็จะยิ่ง ออกมาช้า ถ้าค่ายิ่งน้อยมันก็จะยิ่งออกมาเร็ว ผมใส่เป็น 1 แล้วก็ลองเซฟไปเลยนะครับ รอสักครู่ครับ พอเซฟเสร็จแล้วครับ ก็ลองเปิดดูมันเลยครับ อ้าว มันออกมาน้อยมากเลยอ่ะ เห็นไหมครับ ถ้าเรายิ่งทำเร็ว ไอ้ตัวเลขตรงนี้ให้มันน้อยลง ไอ้หิมะมันก็จะยิ่งออกมาน้อย แต่ถ้าอยากให้มันลงมาอีกนิดนึง ถ้ามันออกไปตรงเกินไปนะครับ แล้วก็
หายมือถือ
ไปปรับ
ใช่เหลือแค่คน
แกน y ให้เป็นลบลงมานิดนึง ลบสัก 30 ลบ 30 มันจะไม่ออกไปในทิศทางตรงนะครับ แต่ถ้าเรา มันจะเอียงเอียงนิดนึง แต่ถ้าเราอยากให้มัน random ก็ เห็นไหมมันจะเอียงลงนิดนึงครับ ถ้าไม่ให้มัน random ขึ้นบนขึ้นล่าง เราก็ไปเอาตัวนี้มาลองหาดูครับ set random random set random vector ถ้าจำไม่ผิดนี่ set random vector 2 ผมลองเอา set random vector 2 เข้ามา ลบแมงตัวนี้ทิ้งเลย ผมจะให้ random ในแกน x y เอาหมดเลย จะไม่เชื่อมเข้ามา
เอาได้แค่เงินให้
แล้วก็เชื่อมตัวนี้เข้ามา
20 บาทใช่ไหมแลกกันเงินค่าของอยู่ใช่ไหม
พอได้ค่า พอตัวนี้ random ออกมา มันจะได้ค่ามาอยู่ที่ target ตัวนี้ครับ
เสียค่า 2 เหรียญใช่ไหม
ให้เราคลิกขวา create label ออกมา
เหมือนโปรตีน
พอได้ค่าตัวนี้ออกมา เราให้ add force ที่มันเคลื่อนที่ในแต่ละแกน ให้มันใช้งานอันเดียวกันกับ set random vector 2 เดี๋ยวผมลองใส่ค่าเข้าไป
ไม่เสียไม่มี
min คือต่ำสุดที่ 1 max ก็เอาสัก 30 ไม่ดีกว่าเอา 100
แต่เช้ากูไปเอานั่น
แล้วก็ในแกน x เอา 1 เหมือนกันครับ max ก็ 200 แล้วกัน เอา 20 200 200 โอเค พอใส่เข้าไปแล้วก็ลองเซฟดูครับ
ไม่มีเลยสิ รถติด
<coughs> พอเซฟเสร็จแล้วก็ลอง
ไม่
test ดูอีกรอบนะครับ เห็นไหมมันจะ random ทิศทางการเกิดของมัน มันจะออกไม่เหมือนกันสักที่ ตัวที่มันออกไปฝั่งนี้มากเกินไป ผมคงใส่ random ตรงนี้เยอะเกินไป เนี่ย 200 ถ้าใส่ไอ้นี่สักลบ200 ดูดิ ลองเซฟดูครับ พอเซฟเสร็จแล้วก็ลองเปิดดูอีกรอบครับ เห็นไหมหิมะมันก็จะออกไป ลองดูกันครับ วันนี้ก็ มาสอนซ้ำนี่แหละครับ ใช้พวกไอ้อัปเดต global update พวก spawn prefab การ random ทิศทางการเกิด add force การขยับ แล้วก็ delay ครับ เลขยิ่งน้อยก็จะยิ่งเร็ว เดี๋ยวผมลองใส่เลขให้น้อยกว่านี้ 0.03 มันจะเร็วขึ้นไหม
นะ
ลองเซฟดู พอเซฟเสร็จแล้วก็ ดูการทำงานของมันครับ เห็นไหมมันก็จะยิ่งออกเร็วขึ้นนะครับ โอ้โหมันพระเจ้าจอร์จ <laughs> มันยอดจริงๆ ไปลองทำดูนะครับ งั้นวันนี้ก็เอาแค่นี้พอ บ๊ายบาย จุ๊บๆ